ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า หวัดดี เอฟ ซี ทุกท่านหวัดดีปีใหม่นะครับ หลายท่านนะครับ หลายท่านที่ไม่ใช่ลูกค้าผสมเทียม แม้กระทั่งลูกค้าผสมเทียมแท้ๆนี่ ยังไม่เคยเห็นหมออิ๋วผสมเทียมหมออิ๋วเฮ็ดจังใดครับ มีขั้นตอนมีการปฏิบัติการยังไง วันนี้ผมดันนั่งรถมากับหมู่ผมนะครับ ก็เลยบอกมาไลฟ์สดให้ดูว่าหมออิ๋วเวลาผสมเทียมนี่ผสมเทียมจังใดนะครับ อุปกรณ์ผมนี่จะอยู่ในรถนะครับ อยู่ในห้องแคปแล้วก็เปิดประตูแง้ม แต่ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ ก็เลยเอาเอาออกมาให้เห็นจะๆนะครับ ตอนนี้ซื้อมาแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่า สี่ร้อยห้าสิบ มีค่าส่ง สี่สิบห้า บาทนะครับ เหล็กแทงจมูกโคนะครับเนี่ยไว้ให้เกษตรกรยืมนะครับเด้อ มีปอกมีหยังพร้อมเหล็กแทงจมูกโคมายืมได้ครับนี่ผมเสียวติดรถแล้วก็เชือกนี่ไม่ต้องซื้อครับหกมิลนะครับนี่ มาตัดเอาของผมนี่แจกฟรีนะครับ มีเชือกไนล่อนขนาดหกมิลเอาไว้สนสะพาย เป็นการบริการฟรีต้องเป็นนะครับให้มีซองเกษตรกรเตรียมซองไว้อย่างดีถังน้ำเชื้อผมก็ยกมานะครับ ถังน้ำเชื้อของผมผลิตในจีนแต่เป็นลิขสิทธิ์อเมริกานะครับขนาดสามลิตรถุงมือเตรียมไว้อย่างดีกับด้านไปทานปืนผสมเทียมเป็นของเยอรมัน ชีทก็ของเยอรมันนะครับชีทก็จะดึงออกมานิดเดียวนะครับเจาะรูนิดเดียวก็ดึงออกมาจะมี sanitary kit แอลกอฮอล์เอาไว้ทำไมครับเอาไปจุ่มกรรไกรครับเวลาตัดหลอดน้ำเชื้อ ประหลอดนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้หรอกครับประหลอดนี่แต่โชว์ว่าผมมีประหลอดวัดนะครับแต่เวลาผมวอร์มน้ำอุ่นเนี่ยเกษตรกรเป็นคนต้มน้ำร้อนมาผมใช้แค่นิ้วนะครับนิ้วล้วงเข้าไป ด้วยความชำนาญครับผมไม่ได้ใส่ใส่ประหลอดแต่ผมโชว์ว่าประหลอดผมก็มีแต่ผมมาวัดซื่อๆนี่ผมมีความมั่นใจประสบการณ์มันเฮ็ดดูนะครับว่าหาได้ใส่ประหลอดครับระดับผมนี่บ่ต้อง อันนี้เอาไว้หล่อลื่นเวลาเราจะล้วงถุงมือนะครับเอาไว้หล่อลื่นนะครับไว้หล่อลื่น มาดูขั้นตอนนะครับเวลาหยิบน้ำเชื้อเนี่ยมันจะมี ที่หนีบนะครับที่จับแต่ผมว่าใส่ครับผมใส่มือความชำนาญเนาะ หมอไหนที่วอร์มน้ำเชื้อในขันเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้นะครับต้องวอร์มลายตั้งนะครับวอร์มลายตั้ง ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับสามสิบวิก็ได้ครับแต่ถ้าหลอดใหญ่นะครับหลอดใหญ่ก็อย่างน้อยหลอดใหญ่นี่ประมาณสี่สิบวินาทีนะครับแต่หลอดน้อยนี่ไม่เกินสามสิบวินาทีเบิ่งปริมาณน้ำครับไม่ต้องสูงขนาดนี้เอาแค่ท่วมหลอด เอานิ้วล้วงนะครับเดี๋ยวผมใช้ขวดพลาสติกเพราะว่ามันตกบ่แตกจะมีผ้าที่สะอาดเช็ดนะครับ ดันเข้าไปเนาะ ปืนเป็นของเยอรมันนะครับปืนเป็นของเยอรมันดันให้มันปริ่มไล่อากาศขึ้นไปเห็นป่ะครับดันให้มันปริ่มไล่อากาศขึ้นไป มันเลอะนิดนิดหน่อยเห็นว่าเห็นเห็นไอ้น้ำเชื้อมันเลอะสกปรกเอาใช้เสียนี่แหละเช็ดแต่ถ้าจะให้มันดูดีกับมีผ้าสะอาดให้กระดาษทิชชู่ก็ได้ แต่ผมถือว่าผมเก๋าเกมครับจังได้ก็ได้ครับมาอยู่เนี่ยตัดเลยครับเพราะมีผู้ใดเฮ็ดคือผมเห็นป่ะ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีช่องแหกอ่าซูมไปใกล้นะครับอ่าท่านดอกเตอรเห็นป่ะเห็นช่องแหกกันป่ะเห็นป่ะ อ่ามีช่องแหกแต่มันสกปรกครับผมบ่แง่ตรงนี้นะครับมันสกปรกเอามือไปขี้สกปรกเห็นป่ะครับแง่หู้นี่เห็นป่ะเนี่ย อ่าเห็นป่ะมันไม่มีในตำรานะครับบางอย่างนี่ ด้วยความชำนาญเห็นป่ะครับเนี่ยผมเห็นนี่ด้วยความชำนาญ ปึ๊บนี่โดยความชำนาญหมอคนไหนที่ว่าเวลาสวม sanitary kit นี่ดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วเอามือแกะบีกลางสีกลาง สกปรกครับหมอคนนั้นใช้ไม่ได้ครับติดเสียย้อนหมอทำไม่สะอาดนะครับยาจันไล่มันมีรอยปะ รอยปะสำหรับขี่ก็จริงยาครับยาจันไล่เอามือไปขี่ครับมือเราสกปรกมากกรรไกรที่ฆ่าผ่านการฆ่าเชื้อ เบิ้งเดินน้ำเสียเด้อ เห็นว่าเห็นว่านู่นขึ้นมาบ่ อันนี้คือการประกอบที่ถูกต้องน้ำเชื้อดันออกมาถุงมือต้องกลับด้านนะครับต้องกลับด้านนะครับกลับด้านสวมลงไปผมถนัดมือขวาผมใช้มือมือซ้ายต้องกลับขอบก่อนนะครับถุงมือเห็นว่ากลับด้าน ในตำราอาจารย์สอนนะครับ
แสดงว่าดึงไหม
ต้องล่างน้ำต้องล่างนี่ ง่วมันเครียดหลายขั้นตอนก็สิแล้ว มันมองง่วเครียดง่วดินว่าผมไม่เคยล้างนะครับ ยกเว้นกินยาอ่อนมันเลอะโซโปรกผมก็ต้องขอน้ำมาล้างแต่อันนี้มันแห้งสะอาดนะครับการการแย่แง่จังได้ดึงให้ตึงได้แง่จังได้ก็ได้ครับที่ขี่มันบ่ใส่ปืนนะครับนี่มันบ่ผมจะไม่ล้วงล้วงขี้นะครับนี่แง่ได้ระดับหมออยู่นี่ไปแง่ อย่าอย่าไปหลายขั้นตอนผมฟาดแมนพร้อมเลยเนี่ยอันนี้คือระดับหมออยู่ครับจะไม่ล้วงขี้ดึงดึงไปเรื่อย ดึงดึงดึงเชือกเลย ดึงไปเรื่อยเออเห็นป่ะขี่มันมาจังไดอ่ามันมีขี่เห็นป่ะครับเนี่ยมันสิมีขี่มันคือขี่ใหญ่นะเราก็โกยออกในขณะเดียวกันปืนมันกลับไปจ่อหรอป่ะ อันนี้คือระดับหมอครับเนี่ยนี่เห็นป่ะเนี่ย จะมาแย่ที่หลังกินมาล่างมาเลิกอย่างเงี้ยนะมันบ่ท่านกินแล้วครับเนี่ยงัวเครียดเห็นป่ะ ขี้แล้วก็โกยมือผมว่าจะเป็นออกครับด้วยชั้นเชิงครับเนี่ยขี่ผมสามารถบิวได้เอากล่องมาสู้ใกล้ขี่เห็นป่ะชั้นเชิงกันป่ะ อ่าแล้วก็ดูปืนปืนสะอาดป่ะเห็นปืนป่ะเห็นป่ะไม่เลอะอันนี้คือชั้นเชิงของหมอเนี่ยเห็นป่ะปืนสะอาดป่ะ อ่านี่คือชั้นเชิง ไปจ่อไปชนปุ๊บเอามือดูมือผมดึง ขาดปัดเห็นไหมเข้าไปสะอาดข้างในสะอาด มูลูกไง
พอดีเหมาะสมไปละ
ยังจากเร็วคนละครับมันมือมือไหม อ่าความขี้โกงอ่ามาซองกล้อง เงี้ยจังได้ก็บ่เขาเงี้ยจังได้ก็บ่เขาคันเงี้ยเขาปืนมันสิบวงสิแต่ชาวบ้านเมื่อยืนเบิงย่านเสียฟอร์มเขาแล้ว แต่คุณน่ะสังเกตปืนมันสิอยู่เพียเด้อสังเกตบักหมอขี้โกงแล้วครับบ่ติด อันอันนี้มันเข่าแล้วครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยเลยครับอย่าไปปล่อยตรงนั้นตรงนี้ครึ่งหนึ่งปล่อยจุดเดียวเลย ดอกท่านด็อกเตอร์นี่สะอาดว่าส่วนที่เข้าไปก็คือส่วนที่ปลายส่วนด้านข้างติดขี่ติดเงาฮึดซิงโซปกกับมีพลาสติกหุ้มมันบ่ ชาวบ้านบอกแค่นี้กับหูเรื่องแล้ว หน้าที่ทำความสะอาดเป็นของเกษตรกรนะครับเวลาผมเก็บเป็นว่า แล้วก็ยังมีขี้ความขี้โกงอีกอย่างหนึ่ง ในหลอดน้ำเสียใส่พอพันดังแต่ผสมบ่หูแต่หมอความขี้โกงมันมีหลอดเก่า ไปพุ่นมันบ่ใส่หนึ่งสินี่พอจักเทเสื้อเสื้อยังไงบ่ไปยิบหลอดเก่าแล้วมาให้เกษตรกร ก็ต้องนำท่านความขี้โกงของหมอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชม บอกมีผู้ใดเห็นผมผสมเทียมนะครับนี่ก็ประทับใจนะครับเกษตรกรก็ถือว่าประทับใจ ขอบคุณครับผม ง่ายป่ะครับ คนตาบอดก็เฮ็ดได้นะครับ ผสมเทียมขันว่าจะมีคนสอนนะครับ มันบ่ง่ายหรอกครับ ยุคต่อไปเกษตรกรต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา ผสมเทียมงัวเจ้าของกับงัวในกลุ่มนะครับ เกษตรกรต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาบ่ยากครับยืมได้นะครับเนี่ยแนวแท่งดังงัวเนี่ยเอาเนี่ยสุดยอดว่าครับเนี่ยมีปอกความท่านดรแง่ห้วยเบิ่งดูว่าเชือกหกมิลถึงเจ็ดมิล เชือกแย่เขารู้เนี่ยอันนี้หกมิล ง่ายป่ะครับเนี่ยเวลาแท่งดังเนี่ยง่ายเจ็ดมิลสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาใช้แค่หกมิลพออันนี้หกมิลเป็นการบริการฟรีทำทำซ่อง สวนสะพายให้แข็งแรงกับซ่องผสมงัวเฮานี่แหละเด้อครับเด้อเนี่ยเอาเสียกนะผมปืนผมก็ซื้อมาแล้วมายืมได้นะครับบ่เป็นก็ต้องเป็นล่ะครับ
ติดตาม เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผม อิสรภาพ เรียนแก่นสาร ติดตามใน ยูทูบ ได้ที่ช่องโคบาลครับผม